ใครที่อยากได้แบบรถสีดำสุขุมนุ่มลึกนะน้องดาวแนะนำคันนี้เลยค่ะ ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองToyota Vios 1.5 อีปี 2016 ถึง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  สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องดาวแล้ววันนี้น้องดาวมาพร้อมกับ Toyota Vios สีดำบอกเลยนะว่าสีดำสวยมากใครที่อยากได้แบบรถสีดำสุขุมนุ่มลึกนะน้องดาวแนะนำคันนี้เลยค่ะ Toyota Vios 1.5 อีปี 2016 ถึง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 นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะและสิทธิพิเศษสุดๆอีกแล้วจ้ะมาดอกเบี้ยนะคะคันนี้ให้ไปเลย 0% 12 เดือนคันนี้ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองบอกเลยว่าเป็นเก๋งขนาดกลางนะคะที่ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทโอ้โหบอกแล้วว่าไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะและที่สำคัญสีดำนี่บอกเลยว่าขี่ไปแล้วก็ดูเท่ดูสุขุมดูนุ่มลึกและที่สำคัญดูเป็นแบบว่าผู้ชายผู้หญิงที่น่าค้นหามากๆเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องดาวขออนุญาตพาชมความสวยความงามของ Toyota Vios 1.5 อีปี 2016 คันนี้เลยจ้า <coughs> เจ็บคอบ่เป็นอย่างดอกนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องคะมาดูตาไฟของเขากันก่อนดีกว่านะคะบอกเลยนะคะว่าตาไฟของเขาใสๆสวยๆแบบนี้ค่ะบอกเลยว่าเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆซื้อไปนี่ไม่รู้ว่าซื้อไปจอดหรือซื้อไปขับนะคะพ่อแม่พี่น้องขานะคะเห็นไหมบอกแล้วนะคะว่าตาไฟสวยขาวเหลืองเอ้ยไม่เหลือง สวยขาวไม่เหลืองนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เหมือนตัวเองหลุดขำตลอดเวลาเลยประมาณนี้เป็นผู้หญิงอารมณ์ดีว่างั้นแหละนะจ๊ะมาดูกันต่อสำหรับกระจกมองข้างนะคะบอกเลยว่าได้สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างให้ด้วยแม็กเป็นแม็กอลอย toyota เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องค่ะและคันนี้นะใส่ยางมาดันหลบเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าดอกยางเหลือๆค่ะใช้งานกันยาวๆดอกยางนี่ เส้นใหญ่กว่าขนตาน้องดาวอีกนะจ๊ะ มาดูกันต่อสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะติดฟิล์มใหม่ให้รอบค่ะและที่สำคัญย้ำกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีสำหรับโปรโมชั่นคันนี้ค่ะดอกเบี้ย 0% นานถึง 12 เดือนคันนี้ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองจ้า มาดูรถกันต่อดีกว่านะคะสำหรับคันนี้ ไม่มีใครเปิดให้ไม่มีใครรักไม่มีใครใส่ใจ อยากทำอะไรก็ต้องเปิดเองตลอดน้ำตาจะไหล นะคะมาดูกันต่อนะคะว่าคันนี้นะคะเป็นเก๋ง4ประตู บอกเลยว่าใส่ของได้เยอะนะคะบอกเลยว่า กว้างนะคะ กว้างนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องขาและที่สำคัญเห็นไหม มียางอะไหล่ให้ด้วยเป็นยางดันลอปนะจ๊ะบอกเลยว่ายางอะไหล่นี่ไม่ใช่ว่าล้นๆนะจ๊ะบอกเลยว่าดอกยางเหลือๆไปเลยค่ะ มีพรมรองของและที่สำคัญกลิ่นหอมเย้ายวนมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้จ้ะมาดูกันต่อนะคะสำหรับคอนโซลภายในสำหรับฟังก์ชันภายในของเขาเนาะคันนี้ก็บอกได้เลยนะคะว่าเป็นกุญแจรีโมทเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะคันนี้เป็นกุญแจรีโมทเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ใหม่ไม่ใหม่ดูเจ้าของเก่ายังไม่เคยแกะอันนี้ออกเลย เจ้าของเก่ายังไม่แกะอันนี้เลยนะคะแบ็คไลท์ด้านบนนะคะสะอาดสะอาดมากๆเลยจ้ะ คอนโซลภายในนะคะก็เป็นสีดำทั้งคันเลยตัดกับโครเมียมเนาะ และที่สำคัญมาเป็นแบบว่าเกียร์อัตโนมัตินะคะโทษเกียร์ได้นะ DM ได้เลยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะและที่สำคัญเลขไมล์คันนี้น้อยมากๆรถปี 2016 อายุการใช้งานเข้าปีที่ 5 เลขไมล์ 35,571 กิโลเมตร บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยรถอายุการใช้งานเข้าปีที่ 5 เลขไมล์ 35,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองบอกเลยว่าน้อยซื้อไปขับหรือซื้อไปจอดจ้าเจ้าของเก่าค่ะ มาดูกันต่อสำหรับภายในนะคะเครื่องเล่นเสียงก็เดิมๆคลาสสิกแบบนี้ค่ะAUX Flash Drive เนาะ FM AM ใช้งานได้ปกติค่ะ แอร์อัตโนมือเหมือนเดิมนะคะเกียร์อัตโนมัตินะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะถุงลมนิรภัยนะคะ2คู่หน้านะคะอย่าให้ขาดเลยจากคอนโซลภายในบอกแล้วว่า พร้อมใช้งานสวยมากๆเลยนะคะ มาดูกันต่อมาดูกันต่อสำหรับห้องเครื่องบอกเลยว่า ภายในเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ห้องผู้โดยสารภายในก็สวย ห้องเครื่องนี่บอกเลยว่าแหลมๆทั้งนั้นจ้ะ สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เนาะ Duo VVTi นะคะของ Toyota เนาะได้เครื่องยนต์4สูบด้วยบอกเลยว่าเร็วแรงแน่นอนจากพ่อแม่พี่น้องขาและที่สำคัญ แผ่นเพจสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะคะตาแต้มป้ายแดงอยู่ครบนะคะสีไม่จืดไม่จางนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าของเหลวในเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนาะใส่กรองอากาศดูแลให้หมดทุกจุดเลยค่ะสำหรับคันนี้ย้ำกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีสำหรับ Toyota Vios 1.5 E ปี 2016 ค่ะดอกเบี้ย 0% นานถึง 12 เดือนผ่อนเดือนละ 6,000 ไม่ใช่สิ ดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนคันนี้ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ มา เดี๋ยวจะให้ดูอะไรต่อ ไม่ให้ดูอะไรแล้วแหละนะคะ <laughs> ขอโทษค่ะเสียงดังนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคันนี้ย้ำกันอีกครั้งย้ำกันอีกที Toyota Vios 1.5 E ปี 2016 นะคะได้เลขไมล์ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นค่ะบอกเลยเลขไมล์น้อยมากๆนะคะ rare item สุดๆจ้ะสีดำคลับเข้มๆอย่างนี้นะคะบอกเลยว่าหลายๆคนจะกังวลนะว่าซื้อรถสีดำไปจะได้ลายขนแมวรอยขนแมวเป็นของแถมแต่ว่าอันนี้บอกเลยว่าน้องดาวเดินดูรอบคันของเขาแล้วนะคะสีดำของเขาคือ ดำจริงๆ ดำล้วนๆ ไม่มีรอยขนมงขนแมวเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องคะคันนี้มีคันเดียว VIOS สีดำไม่มีเข้ามาง่ายๆนะจ๊ะ สนใจรีบโทรมาเลยรีบจองมาเลยนะคะ ที่เบอร์ 0974236556 ค่ะ ย้ำเบอร์กันอีกครั้งนะคะ 0974236556 ค่ะสำหรับวันนี้น้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ ก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับเจ้า Toyota Vios คันนี้นะคะ 1.5e ปี 2016 ดอกเบี้ย 0% นานถึง 12 เดือนผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ หรือใครสะดวกตัดสดน้องดาวยินดีให้บริการอย่างยิ่งเลย ราคาคันนี้นะคะอยู่แค่ 346,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจรีบโทรรีบจองมาก่อนใครเลยนะคะ 0974236556 ค่ะ ดอกเบี้ย 0% นานถึง 12 เดือนผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ